เล่มไม่มีและสำเนาก็ไม่มี ใช้ใบพรบเก่าไปต่อได้ไหมครับ คำตอบคือได้ค่ะ กรณีที่เราไม่มีเล่มทะเบียนหรือไม่มีแม้แต่สำเนาของเล่มทะเบียนรถนะคะ หรือในเคสที่ไม่ได้จดทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบก อาทิเช่น รถอีแตน รถอีแต๊ก หรือรถโฟล์คลิฟต์ รถเหล่านี้นะคะ แม้ว่าจะไม่ได้จดทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบก ไม่มีเล่มทะเบียนก็สามารถที่จะทำพรบได้ ให้เพื่อนๆนำรถไปให้เจ้าหน้าที่ขูดเลขตัวถังรถค่ะ เขาจะใช้กระดาษกาวหนังไก่หรือกระดาษลอกลายนะคะ แปะไปที่เลขตัวถังแล้วใช้ดินสอเนี่ยฝนเลขตัวถังออกมา เลขตัวถังรถค่ะ เปรียบเสมือนกับเลขบัตรประชาชนของคนนั่นเอง ซึ่งรถแต่ละคันนั้นก็จะไม่ซ้ำกัน เพื่อที่จะเป็นการยืนยันว่าเป็นรถคันที่ทำประกันภัย เป็นเงื่อนไขเดียวกันนะคะ ทั้งมอเตอร์ไซค์เก๋งกระบะหรือรถอื่นๆ หากว่าเราไม่มีเล่มไม่มีสำเนา หรือรถที่ไม่ได้จดทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบก สามารถที่จะทำพรบได้ เพิ่มเติมสำเนาบัตรประชาชนของเราด้วยค่ะ ไม่ว่าเราจะเป็นเจ้าของเอง หรือเรานำรถคันนั้นมาใช้ ก็สามารถที่จะจัดทำพรบได้ค่ะ ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ ครูเอ๋วัชราวลีเอกเอประกันภัย ประกันภัยอุ่นใจให้มืออาชีพดูแล